นี่พามาเก็บไข่หอย เต็มเลยเนี่ย ให้เพาะเอง ตอนนี้ตัวหายากแล้วนกกินหมด นี่เก็บไว้ก่อน เพาะไม่ยากหรอก ไข่อยู่กับน้ำนี่ก็เป็นตัวแล้วนะ ไม่กี่วันหรอก เนี่ยเยอะ ดึงธรรมดานี่แหละแกะธรรมดาเนี่ย แต่ว่าที่แกะได้ แกะไม่ได้ไม่เอาแตกหมด แตกหมด เพาะไม่ยากเคยเพาะอยู่ ไม่กี่วันก็เป็นตัวแล้ววันนี้แกะไม่ออก เดี๋ยวแตกหมดมีเยอะ หมดจังดูก่อน นี่อันนี้ก็มี มีเยอะมีเยอะ เจอแล้ว นี่ มีเยอะอยู่ เจอแล้วอยู่กับใบไม้ แม่อย่างนี้ยังวางไข่ได้เลย นกมันกินหมดแล้ว หอยพวกเนี้ย นกลงทีเยอะ มากินทีเป็นสิบสิบ หมดอยู่นี้หอยหายากอะไรที่นี่ ยังพอมีไข่อยู่มีมีเหลือไม่กี่ตัว ตัวแม่ ยังพอมีวางไข่อยู่ อืมเจอแล้ว ลูกไข่ยังเยอะอยู่เลยเนี่ยมีแตกแล้วก็มีเนี่ย ฟอไปแล้ว วันนี้ออกยาก แตกโอ้หมดหมดหมด แตกไม่เอา ไข่แตกหมด หาที่อื่น อืม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไม่เอาอะไรมาแสะแต่ออกง่ายอยู่ มาก็ยาก อืม เจอแล้ว อันนี้เหมือนแดงๆยังสดอยู่เลย ออกชมพูชมพู อ่า ได้แล้วได้แล้ว เจอแล้วอยู่ที่นี่ในดงนี่ไม่ได้มอง เยอะอยู่ มันรกเนี่ย หอยชอบอยู่เนี่ย แตก ได้เยอะอยู่ นี่ก็ได้หลายตัวเนี่ยพอที เจออีกหนึ่งว่าจะพอแล้วเชียเยอะละ นี่มันเพิ่งไข่เลย โอ้โหติดกระเบื้องน่าจะยาก อ๋อได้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 อยู่